สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life นะครับกับผมนะครับประวิทย์ ศรีวิไลฤทธิ์นะครับวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันนะครับในสดุดีบทที่44 ข้อ 9 ถึงข้อ 26 นะครับ
สดุดีบทที่ 44 ข้อที่ 9 ถึง 26
แต่พระองค์ได้ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลาย และให้พวกข้าพระองค์ขายหน้า และมิได้เสด็จออกไปกับกองทัพของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล่าถอยจากศัตรู และคนที่เกลียดพวกข้าพระองค์ก็ได้ของริบไป พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นเหมือนแกะที่ใช้เป็นอาหาร และทรงกระจายพวกข้าพระองค์ไปท่ามกลางบรรดาประชาชาติ พระองค์ทรงขายประชากรของพระองค์ไปด้วยราคาถูก ไม่ทรงได้อะไรจากการขายนั้น พระองค์ทรงทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นที่เยาะเย้ยของเพื่อนบ้าน เป็นที่ดูถูกและดูหมิ่นแก่ผู้ที่อยู่รอบพวกข้าพระองค์ พระองค์ทรงทำให้พวกข้าพระองค์เป็นคำล้อเลียนท่ามกลางบรรดาประชาชาติ เป็นที่หัวเราะท่ามกลางชาวประเทศทั้งหลาย ความขายหน้าอยู่ตรงหน้าข้าพระองค์วันยังค่ำ และความอับอายคลุมหน้าข้าพระองค์ไว้ เนื่องด้วยเสียงของคนเยาะเย้ยและคนด่าทอ เนื่องด้วยศัตรูและผู้แก้แค้น สิ่งทั้งปวงนี้เกิดกับข้าพระองค์ทั้งหลาย แม้ว่าพวกข้าพระองค์ไม่ได้ลืมพระองค์ หรือทำผิดต่อพันธสัญญาของพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายก็มิได้หันเห ย่างเท้าของพวกข้าพระองค์ก็มิได้พลากจากพระมรรคาของพระองค์ พระองค์ยังทรงบดขยี้ข้าพระองค์ทั้งหลายในที่ของหมาป่า และคลุมพวกข้าพระองค์ไว้ด้วยเงามัจจุราช ถ้าข้าพระองค์ทั้งหลายได้ลืมพระนามพระเจ้า หรือพนมมือของตนไหว้พระอื่น พระเจ้าจะไม่ทรงทราบเรื่องนี้หรือ เพราะพระองค์ทรงทราบความลึกลับของจิตใจ เพราะเห็นแก่พระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายถูกฆ่าวันยังค่ำ และถูกนับว่าเป็นแกะสำหรับเอาไปฆ่า ข้าแต่องค์เจ้านาย ขอทรงตื่นเถิด ไฉนบรรทมอยู่ ขอทรงตื่นขึ้นเถิด ขออย่าทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เป็นนิจ ไฉนพระองค์ซ่อนพระพักตร์เสีย ไฉนทรงลืมความทุกข์ยาก และการที่ข้าพระองค์ทั้งหลายถูกบีบบังคับ เพราะจิตใจข้าพระองค์ทั้งหลายโน้มถึงผงคลี ร่างกายของพวกข้าพระองค์เกาะติดดิน ขอทรงลุกขึ้นมาช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายเถิด ขอทรงไถ่พวกข้าพระองค์ เพื่อเห็นแก่ความรักมั่นคงของพระองค์
สดุดีบทที่44 ช่วงหลังนี้นะครับ บทนี้เป็นส่วนที่ถูกมองว่าเป็นการคร่ำครวญถึง สภาพปัจจุบันอย่างจริงใจตรงไปตรงมาอย่างมากเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงรับรู้อยู่แล้วนะครับว่าเราที่เราเผชิญความทุกข์ยากเรารู้สึกอย่างไรเจ็บปวดอย่างไร ผู้เขียนบรรยายถึงความรู้สึกที่เหมือนถูกทอดทิ้ง ปล่อยให้เขาทนรับคำเหยียดหยามอับอาย พ่ายแพ้ต่อคู่อริของพวกเขา หมดแรงที่จะตอบโต้ ถูกผลักไสและเมินเฉย และคนรอบข้างก็ยังเอาเรื่องของเขาไปนินทาเยาะเย้ย ดูหมิ่นจนทำให้เป็นที่อับอายขายขี้หน้า หลังจากนั้นเขาก็บรรยายถึงสภาพและความรู้สึกของเขาแล้วว่า เขายืนยันนะว่าเขาเนี่ยซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า เขาไม่เคยลืมหรือบิดพลิ้วความจริงของพระองค์ไปเลย ดำเนินชีวิตตรงไปตรงมาตามบัญญัติของพระองค์เสมอ ไม่งอแงด้วยนะ ไม่งอนพระเจ้าด้วยเมื่อ ต้องให้ประพบกับความทุกข์ยาก ไม่หันหลังกลับจากพระเจ้าไปกราบไหว้รูปเคารพด้วย การยืนยันเช่นนี้เพราะเขาเชื่อมั่นว่าพระองค์ทรงรับรู้อย่างที่บอกนะครับว่าพระองค์เห็นทะลุปุโปร่งเลย โดยการยืนยันเช่นนี้ครับเป็นการสื่อความจริงว่าเขาพร้อม จะตายทุกวัน เหมือนกับสัตว์ที่กำลังเดินเข้าโรงฆ่าสัตว์นะครับ หรือภาษาตอนนี้ก็เหมือนกับแกะ นะครับ ซึ่งข้อความนี้ก็ถูกนำมาใช้ในการบรรยายถึงชีวิตของเปาโลซึ่งผมจะพูดต่อไปในอนาคต แต่ในที่สุดครับ เขาร้องทูล ต่อพระเจ้าว่าขอ ตื่นขึ้นมาเถอะอย่าเมินเฉยเลยดูเหมือนพระเจ้าจะหลับไป อย่าปล่อยให้เขา ต้องเผชิญความทุกข์ยากอย่าทอดทิ้งเขาหรือทำให้เขาต้องจมอยู่กับความทุกข์เช่นนี้เลย จนไม่มีเรี่ยวแรงจะลุกขึ้นแล้ว เหมือนกับเขย่าเตียงนอนพระองค์เลยว่าขอพระองค์ทรงมาช่วยตื่นขึ้นมาช่วยข้าพระองค์เถิด นี่คือสิ่งที่เขาร้องทูลเป็นการปิด พระธรรมสดุดีบทนี้นะครับ เมื่อเราได้อ่านสดุดีช่วงหลังนะครับของบทที่44นี้นะครับเรา ได้ข้อคิดมากมายกับการอธิษฐานเช่นนี้นะครับ อย่างแรกครับ ให้เรายืนกล้ายืนยันความสัตย์ซื่อ ที่เรามีต่อพระเจ้าของเรา เมื่อเราอธิษฐานนะครับ เป็นความจริงที่เราพบอยู่บ่อยๆครับว่าความทุกข์เกิดขึ้นได้ เพราะว่าเราได้ทำผิดบาปต่อพระเจ้า เป็นการพิพากษาที่พระเจ้าอนุญาตให้สิ่งที่เราทำผิดพลาดเกิดขึ้นกับเรา นะครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อเราไปฆ่าคนตายมานะครับสมมติเราก็ต้องรับโทษ เราก็ต้องเผชิญกับผู้ที่อาฆาตแน่นอน แน่นอนสิ่งที่เคยสงบเงียบราบเรียบกลับกลายเป็นความวุ่นวายต้องมีปัญหาให้แก้แน่นอนต้องมีความทุกข์ใจเกิดขึ้น แต่บางครั้งความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นก็เป็นพระประสงค์ของพระเจ้านะครับ ให้เราต้องเผชิญเหมือนกับในบททดสอบ เป็นดังที่พระธรรมโรมบทที่5ข้อ3ถึงข้อ4บอกนี้ครับ ยิ่งกว่านั้นเราก็ชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากด้วย เพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทน และความทรหดอดทนทำให้เราเห็นว่า เราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้ ดังนั้นในความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นให้เราสำรวจตัวเองครับ ว่าเราได้ทำผิดพลาดไปหรือเปล่า ถ้ามีสิ่งใดที่เราทำผิดพลาด หรือถ้ามีให้เราสารภาพ นะครับขอพระเมตตาจากพระเจ้า แต่ถ้าให้มีให้เรากล้ายืนหยัดหนึ่งในความเชื่อ ในความสัตย์ซื่อที่เรามีต่อพระเจ้า ไม่หันหลังไปจากพระองค์ ไม่งอนพระเจ้านะ ไม่สงสัยความรักของพระเจ้า ว่าทำไมอนุญาตให้สิ่งที่ดูไม่ดีเกิดขึ้นกับเรา แต่เราให้เปลี่ยนคำถามว่าทำไมทำไมทำไมต้องเกิดอย่างนี้มาเป็นคำถามที่ว่า แล้วพระองค์จะให้เราทำอะไรต่างหาก นั่นแสดงถึงการยอมจำนน ต่อน้ำพระทัยของพระองค์ครับ ที่อนุญาตให้เราต้องเผชิญกับความทุกข์ยากที่เกิดขึ้น ฉะนั้นการยอมจำนนจึงเป็นส่วนผสมของการยืนยัน ที่ว่าเราจะอยู่ฝ่ายเดียวกันกับพระองค์ เหมือนเปาโลนะครับได้นำเอาข้อความในบทที่ในข้อที่22นะครับ มาสนับสนุนการเผชิญความทุกข์ยากของท่าน นะครับโดยห้อมล้อม ไปด้วยการปกป้องในความรักของพระเจ้า นะครับเป็นการตอบคำถามในพระธรรมโรมบทที่30บทที่8ข้อ35ที่ว่า แล้วใคร จะให้เราขาดจากความรักของพระคริสต์ได้ นะครับจะเป็นความทุกข์ หรือความยากลำบาก หรือการเคี่ยวเข็ญ หรือการกันดารอาหาร หรือการเปลือยกายหรือการถูกโพยภัย หรือการถูกคมดาบหรือนี่เป็นคำถามที่เปาโลตั้ง และเปาโลก็ตอบครับ ในข้อ37แต่ว่าในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ เรามีชัย เหลือล้นโดยพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย เพราะข้าพเจ้าแน่ใจว่า แม้ความตายหรือชีวิต หรือบรรดาทูตสวรรค์หรือเทพเจ้า หรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้ หรือสิ่งที่มีอยู่ภายหน้าหรือเดชทั้งหลาย หรือซึ่งสูง หรือซึ่งลึก หรือสิ่งใดๆอื่นที่ได้ทรงสร้างแล้วนั้น จะไม่สามารถทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้า ซึ่งอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ นั้นเปาโลเอาข้อความที่บอกว่าข้าพเจ้าเป็นเหมือนแกะที่พร้อมจะถูกประหารทุกๆวัน มาสอดแทรกในความจริงนี้ ว่าไม่มีใครสามารถทำให้ท่านขาดออกจากความรักของพระเจ้า แม้ว่าท่านจะเหมือนกับแกะที่กำลังเข้าแดนประหารทุกวันก็ตาม วันนี้ท่านหลาย กล้ายืนยันอย่างนี้ไหมครับเมื่อเราอธิษฐานเผชิญความทุกข์ยาก สิ่งที่สองครับ เมื่อมีความทุกข์ยากลำบากมากในแง่ของปริมาณ หรือยาวนานในแง่ของช่วงระยะเวลา จนบางครั้งเกินจะรับมือไม่ไหวแล้ว ให้เราระบายความในใจนั้นต่อพระเจ้าครับ เพราะพระองค์ทรงทราบสิ่งที่อยู่ในใจของเราอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่หน้ากากดูดีนะครับ ทำให้ตัวเองดูดีต่อพระเจ้าให้เราทูลขอพระเจ้าด้วยความจริงใจหมดทั้งใจต่อพระองค์ โดยใจที่เชื่อมั่นในพระสัญญาว่าไม่มีการทดลองใดๆ เกิดขึ้นกับท่านทั้งหลาย นอกเหนือจากการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์ พระเจ้าทรงซื่อสัตย์ พระองค์จะทรงให้ท่านไม่ทรงให้ท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ และเมื่อถูกทดลองพระองค์จะทรงให้ท่านมีทางออกด้วย เพื่อท่านจะมีกำลังทนได้ ใน1โครินธ์บทที่10ข้อ13ขอพระเจ้าเปิดตาใจให้เราเห็นครับว่า ในท่ามกลางความทุกข์ยากที่เกิดขึ้น ไม่มีการทดลองอะไรไม่มีความทุกข์ยากอะไร เกินกว่าที่เราทนได้ ให้เราเปิดตาให้พระเจ้าเปิดตาใจให้เราเห็นทางออกเล็กๆของสถานการณ์นั้นในชีวิตของเราเสมอ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับ ชีวิตของเราที่เราสามารถฝากชีวิตของเราไว้กับพระองค์ได้เสมอ ไม่มีความทุกข์ยากใดๆที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา และเราทนไม่ได้ ขอบคุณสำหรับคำสัญญาว่าพระองค์สัญญากับเราว่าเราจะทนได้และเราจะมีทางออกได้ด้วย เราขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงโปรดให้ข้าพงหลายกลับมาทบทวนตัวเองว่าข้าพงหลายยังสัตย์ซื่อ ยืนหยัดเชื่อมั่นในพระองค์เสมอหรือเปล่า ยกโทษให้กับข้าพงหลายถ้าข้าพงหลายไม่ได้ทำสิ่งนั้น และความทุกข์มันเกิดจากชีวิตของข้าพงเอง ขอพระเมตตาของพระองค์มาถึงข้าพงหลายที่ข้าพงหลายจะกลับใจแสวงหาพระเจ้าและยืนหยัดอยู่ในทางของพระองค์ต่อเสมอไป ขอมอบฝากชีวิตของข้าพงหลายไว้กับพระองค์ครับในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน